ฟิลเลอร์หน้าผากเนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวมากนะ ต้องฉีดกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญมากๆ ไม่ใช่หมอนิ้งก็จะไม่ฉีดนะคะ ตองเนี่ยมีปัญหาเรื่องเหมือนแบบดูสิหน้าผากเนี่ยบุ๋มๆไปแล้ว ก็เลยอยากเติมให้หน้าเราอะละมุนขึ้น ตั้งแต่เริ่มทำหน้ามานะคือตองทำอยู่ที่ใจรักคลินิกอะทีเดียว ฉีดหน้าอะไรอย่างเงี้ยฉีดกับคุณหมอนิ้งมาตลอด ก็ดูได้เลยว่าเป็นธรรมชาติอย่างที่อยากได้มากๆเลยที่สำคัญคือที่นี่ปลอดภัยแน่นอนสวยมากรับกับรูปหน้าได้อย่างแบบพอดีมากๆอ่ะ มันไม่แบบตึงไปหรือแบบน้อยไปหรือมากไปอ่ะ เรายังสามารถที่จะแบบแสดงสีหน้าออกไปได้อย่างปกติ ยิ้มได้อย่างเต็มที่หรือว่าแบบทำหน้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมเลยอ่ะ มีความธรรมชาติมากๆนี่แหละที่ตามหาชอบมากๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วชอบมากๆฟิลเลอร์นะคะ ที่ใจรักคลินิกค่ะหมอนิ้งที่นี่ที่เดียวนะใบตองเติมอยู่ที่นี่ที่เดียวจริงๆ